แก้กับเงนะขอาให้คนคนหนักดีๆมาันเ um, oh, oh, ราอาศัยชนโอ้โหขวัญเข้ามาได้แล้วปิดรูเลยอ่ะ ไอ้เกอะกวัวมันจะไม่อยู่อย่างนี้ดิเนีอยดันนะนันนะมึงข้ามปลายแจ้งได้บอลเฮ้ยไข่ใหญ่เลยวะหกเจ็ดแปดเก้ยัยเจ้ากำลังจะได้

เอ้ขวานนั่นเล่นกี่ลูกนะหลูกมาาอย่นึ่าสอไม่เอาดีมันยังไม่หมดมันต้องยี่สิแค้มันมีล้วยผลด้วยการพิลึกใส่ เอ้าเจ้ามือกีเสียลลอกเลยได้ใช่ไหมแล้วหนีอันนั้นอันนี้หนุยหนุยมันเป็นการตั้งแต่กีเอเต็มเสียเต็ม้หนนะนี่ยนอาจารย์เจ้าหลอกกินอีกก็ไม่ไม่เล่นแล้วไม่กลมล้มหนักเลยเป็นแนวทางให้เจ้าไนไรไม่เป็ ยี่สิบเเเยยังเหลือเาาเปดลไามลูกเลยมาไม่ไปไลลูกผมกินลูกคนอื่นช่างงงรวสองลูกนั่งไม่เกียหรอยยัับเแ้งแหงเลยแหงสลยแยัดเสเลยกินเต็มเข้าไปเม็ดของผมครับอไปอย่างดเลย